พี่เอาขนมมาให้ หิวไหม แล้วพ่อแม่เองอยู่ไหนอ่ะ คนน้องเขาหิวใหญ่เลยนะ น้องไปไหนอ่ะ น้อง น้อง
คนไวเลย
หายไปไหนแล้ววะลำ ไอ้น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับทุกคนครับผมเนี่ยได้กลับเข้ามาในป่าอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมเนี่ยไม่ได้มาตัวคนเดียวนะ ได้พาเจ้ากระล่ามาด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ เป็นวันหยุดผมก็เลยไปชวนไอ้กอลั่มเนี่ย มาด้วยนะครับ เพื่อที่จะนำของกินเนี่ยไปให้เด็กที่เราเจอในป่านะครับ พี่ ก็ตอนนี้เราได้เดินทางมาละ เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะต้องเดินทางไปอีก ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ย ฝนเนี่ยจะตกหรือเปล่านะครับพี่ FC นะครับผม ก็ทุกคนได้ยินเสียงน้ำกันไหม กลิ้งเลย นะครับ ก็ไม่รู้ว่า เราเนี่ยจะเจอกับเด็กคนนั้นอีกหรือเปล่า นะครับ
จิ้งเหลน
นะ อ๋อเนี่ยนะ
เออ
กินได้เปล่า
ไม่ได้
ทำไมถึงกินไม่ได้
ไม่รู้
<laughs> กำลังบอกว่าเจอจิ้งเหลนนะครับพี่ ก็โอเคทุกคนครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางไปเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะผมก็ขอคุณหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม ถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยไปเลยดีกว่าครับผมไป
ไป
นู่นนะครับพี่ๆได้ยินเสียงน้ำกันไหม น้ำเนี่ยไหลลงมาดังมากนะครับ เพราะว่าฝนเนี่ยตกมา 3-4 วันนะครับพี่ ก็ทำให้น้ำเนี่ยขึ้นเยอะเลย หน่อไม้ก็ขึ้นเยอะมาก นะครับ หน่อไม้ชนิดนี้เนี่ยก็กินได้เหมือนกัน โอ้โหดูหน่อนี้ดิพี่ใหญ่มาก โอ้โหทุกคนดู ใหญ่มากเลยนะ ใหญ่ไหมล่ำ
เลย โอ้ยเล่นน้ำ
มาถึงแล้วนะครับพี่ ขึ้นไปได้ไหม ทุกคนดูดิน้ำเยอะมากเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นเนี่ยจะปรากฏตัวให้เราได้เห็นอีกหรือเปล่า เฮ้ยล่ำ เจออะไรไม่รู้
ไง
ตัวอะไรวะ เนี่ย
เฮ้ยลูกนก
โอ้พี่ ทุกคนครับเรามาเจอกับลูกนก นกอะไรวะ โห มันร้องนะพี่นะ ลูกนก
นกอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันล่ำ ก็น่าจะหิวอะทุกคน ไม่รู้นะครับว่ามันคือนกอะไรนะครับ ผมก็นึกว่างูนะทีแรกเจอ แล้วแม่ของมันไปไหนไม่รู้นะครับดูเขาทำรังดิ โอ้พี่ น่าสงสารมาก แม่ของมันน่าจะไปหาของกินแหละ
ใช่
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปนั่งบนห้างกันเลยดีกว่า ล่ำ ถือกระเป๋า โหขึ้นลำบากอยู่นะ ไม่ถล่มใช่ไหม
ไม่ต้อง
นี่เลยนะครับพี่ก็เป็นของกินนะครับที่เราจะเอามาให้เด็กที่เราเจอในป่านะครับ ก็วันนั้นที่เรามาเจอกับไอ้กอลัมเนี่ยเหมือน เขามาเรียกให้เราตามเข้าไปแต่ว่าเราเนี่ยไม่ตามนะเพราะว่าค่อนข้างที่จะอันตราย แล้วอาบน้ำไหม กล้าอาบอ่ะ อากาศร้อนมาก ก็ไอ้วันที่เรามาเนี่ยยังไม่มีน้ำเลยนะพี่ น้ำลึกไหมล่ำ
ไม่รู้
จะอาบปะ
อ่ะ
ลองโดดดิ
ไม่กล้า
ไม่กล้าโดดเหรอ ทำไมอ่ะ
ไม่กล้าเล่นคนเดียว
พี่ก็อยากจะเล่นนะแต่ว่าไม่ได้เอาชุดเปลี่ยนมาเลย ระวังล่วงนะ ระวังระวังขึ้นมาเร็ว ถ้าห้างถล่มนี้เปียกหมดนะครับ
ยังร้อนอยู่เลย
ใช่เหรอ
เออ
มีไฟอยู่เปล่า
ไม่มี
เดี๋ยวเรามาก่อไฟกันก่อนไหม เพราะว่า ไล่ยุงได้ แล้วก็เราก็จะนั่งรอดูเด็กคนที่เราเจอรอบที่แล้ว
เออ
ถ้าเด็กคนนั้นออกมานะครับพี่เดี๋ยวเราจะเอาของกินเนี่ยให้เลยนะ มาเริ่มเดี๋ยวเรามาก่อไฟกันเลยดีกว่า ยังไงล่ามจะก่อไฟติดไหม
ไม่รู้
ก็ไม่รู้จะก่อไฟติดหรือเปล่านะครับเพราะว่า ฟืนเนี่ยชื้นๆนะครับ ถอดรองเท้าเลยดีกว่า เศษเล็กๆเนี่ยเอามาวาง คิดว่า วันนี้เราจะเจอกับเด็กคนนั้นอีกไหม
ไม่รู้ น่าจะเจอ
น่าจะเจอนะเพราะว่าวันนั้นน่ะเรามากันน่ะเหมือนเขามาขอความช่วยเหลือจากเราอ่ะล่ำเนาะแต่ว่าเราก็ไม่กล้าเข้าไปหรอกเพราะว่าในป่าอย่างเงี้ยมันอันตราย
เออ ใช่
ยิ่งเราก่อไฟนี่ยิ่งดีนะครับพี่ เพราะว่ายุงเยอะมากๆนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามานั่งรอกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เหมือนฝนจะตกแล้วล่ำ
ใช่
แล้วก็เมื่อตะกี้นะครับพี่ ผมกับไอ้กอลัมเนี่ยได้ยินเสียง ใครไม่รู้นะตะโกนนะครับดังจากด้านในนะครับพี่ล่ำมึงได้ยินไหม
ได้ยิน ลองไปดูดิ
ไม่รู้ว่าเป็นเด็ก ไหนได้ยินเสียงป่ะ คนได้ยินเสียงไหมครับ เฮ้ย ไอ้ล่ำใครวะนู่นน่ะ เจอไหมล่ำ ทุกคนครับ เจอไหม มีคนอยู่ด้านในนะครับพี่ ลำ
มีสามตัวเลย
มี3ตัวเหรอ
เออ ยังไง
เอา ระวังมันอันนี้ เดี๋ยว มันมืดอะด้านในนะเดี๋ยวพี่จะเอาไปฉาย ถือกล้องให้พี่หน่อย ตอนนี้เราเจอใครไม่รู้
อยู่นั่นน่ะ นู่นน่ะ
เออ3ตัว โหน้ำเย็นมากเลยนะ ได้ไหมล่ะ
นี่นะ เฮ้ย
เฮ้ยแล้วนี่มันตัวอะไรวะ
ฮะ
เนี่ย
นู่น
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย เฮ้ย
วิ่งเหรอ เฮ้ย น้ำ น้อง น้องครับ
เฮ้ย
ไม่ต้องกลัว เห็นไหมทุกคนมีเด็กจริงๆด้วย ระวังนะน้ำเยอะมากเลย มีเด็กจริงๆด้วย ลองเรียกเขาออกมาด้วย
น้องออกมานั่นเนี่ย น้องจะกินขนม
ไม่รู้เหมือนกันนะ พี่เอาขนมมาให้ หิวไหม ลำ น้องบอกว่าหิว แล้วพ่อแม่เองอยู่ไหนอ่ะ
เอา
คนน้องเขาหิวใหญ่เลยนะ ดูดิน้องเขากินด้วยความหิวนะครับพี่
เขากินใหญ่เลย
เออ
กินเขาเลย
อร่อยไหมครับ แล้วบ้านอยู่ไหนเนี่ย เขาบอกว่าอะไรนะ
อยู่ตรงนี้
อ๋อบ้านอยู่แถวนี้
แล้วก็กินน้ำก็
ทุกคนดูน้ำขึ้นเยอะเลยอะ ตกใจนะทีแรกว่า นึกว่าใครนะพี่นะก็คือน้องคนที่เราเจอนะครับ เด็กคนนี้เนี่ยอยู่ที่นี่จริงๆนะครับพี่ไม่รู้ว่าพ่อแม่ของน้องเขาเนี่ยไปไหนนะครับ
เอาดิ
คนนี้น้องเขากินใหญ่เลยนะ น่าจะหิวอ่ะลำ
ฮะ
น้องเขาน่าจะหิว น้องบ้านอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ เนี่ยขนม แกมากินนี่ แกน้องเขากิน เลขอะไร เนี่ยลำก็กินไปด้วยเลยกินข้าวยัง ไม่กินนะ ก็ทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ลองนั่งคุยกับน้องเขาดูนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องหน่อยนะครับพี่ เดี๋ยวผมจะหามุมตั้งกล้องก่อนนะครับ น้องไปไหนอะ น้อง น้อง ไอ้ล่ำ ไปไหนแล้ววะ
ไปไหน
น้อง ทุกคนเมื่อกี้เราก็นั่งคุยอยู่สักพักหนึ่งอยู่น้องก็ ตะโกนมานะก็วิ่งขึ้นไปละ
วิ่งไปคนบ่อยเลย
ล่ำลองไปดูดิ
หายไปไหนเราไม่รู้
ฮะ
หายไปไหนเราไม่รู้
ขึ้นได้เปล่า น้องเขาเนี่ยหยิบขนมแล้วก็วิ่งเข้าไปแล้วนะพี่ โอ้จะขึ้นไปดูก็ลำบาก
วิ่งไปไหนเราไม่รู้
ไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้
หายไปแล้วเหรอ ถือกล้องพี่หน่อย เอา
หายไปแล้ว
เออ
ไปคนไวเลย
หายไปไหนแล้ววะลำ ไอ้น้อง ได้ขนมจีวิ่งไปเลย
น่าจะหิว
น้องเขาหยิบขนมเราไปนะพี่ น้องบอกว่าน้องเนี่ยอยู่แถวนี้ใช่ไหมล่ำ
ไป
หายไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้
ไอ้น้อง
น้อง
กลับมาคุยกันก่อน
มานี่
กลับไปไวมากเลย
น่าจะไปข้างบนนู้นแล้วมั้ง
เมื่อกี้เป็นคนนั่นแหละเนาะเพราะว่าเราเอาของกินให้มันก็กินอ่ะ
ว่าอันตรายว่าลงไปแล้ว
ไปเราลงไปเถอะ ก็จริงๆแล้วเราก็ตั้งใจที่จะเอาของกินเนี่ยมาให้แหละพี่ ยังไม่ทันคุยอะไรเลยน้องเขารีบวิ่งขึ้นไปบนข้างบนแล้วนะ ไม่รู้ว่าน้องเขาไปไหนละ ไวมากเลยพี่ปีนไวมาก โอ้โห การขึ้นลงก็ลำบากนะครับ ครับ ถือได้ไหม ลำบากมาก ไป ทุกคนครับน้องเขาก็ไปไหนเราไม่รู้นะครับพี่ วิ่งขึ้นไปบนป่าแล้ว นี่ตัวอะไรอ่ะ
ไม่ทราบ
ไม่ใช่ปลิงใช่ไหม
ไม่ใช่
มันกัดเปล่า
ไม่ทราบ
โอ้ย ขนลุกเลยล่ำ เฮ้ย ใครโยนอะไรลงมาวะล่ำ โอ้ยทุกคนดู น่าสงสารนกมากเลยนะครับ น่าจะหิวเลยพี่ น่าสงสารมากเลยอะ ดูน่าจะหิวอะไม่รู้ว่าแม่ของเจ้านกเนี่ยไปไหนนะ โอ้โหน่าสงสารมาก ไปแล้วเดี๋ยวเก็บของ เดี๋ยวเรากลับกันเถอะดับไฟด้วยนะ
ไป เออ
เดี๋ยวมันไหม้ ใส่ในกระเป๋าเลยน้ำอ่ะ ก็น้องเขาวิ่งหนีเราไปละ ไปล่ำเดี๋ยวเรากลับกันเถอะ ก็
มันวะ
เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะครับพี่ FC เราก็ได้เอาของกินมาให้น้องเขาละ ยังไม่ทันคุยอะไรเลย กินเสร็จ
วิ่งไปเลย
แล้วก็วิ่งหนีเราเลย นะครับ
เออ
ไปเดี๋ยวเรากลับกันเลยดีกว่านะครับพี่ก็โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะพี่ FC ท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้นะก็ผมขอคนละ1ไลค์นะครับ1แชร์1ติดตามแล้วก็1กำลังใจนะครับผม นะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับไปล่ำเดี๋ยวเรากลับกันเลยดีกว่าไปทุกคน